สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่อง การพัฒนาศักยภาพตนเองของผู้ตาม การพัฒนาลักษณะนิสัยของตนเอง ให้เป็นคนมีประสิทธิภาพสูงมีเจ็ดประการคือ หนึ่ง ต้องมีนิสัยเชิงรุก Be proactive หมายถึงไม่ต้องรอให้นายสั่ง สอง เริ่มต้นจากส่วนลึกในจิตใจ Begin with the end in mind สาม ลงมือทำสิ่งแรกก่อน Put first think first สี่ คิดแบบชนะทั้งสองฝ่าย Think win-win ห้า เข้าใจคนอื่นก่อนจะให้เข้าใจคนอื่น เข้าใจเรา Seek first to understand then to be understood หก การรวมพลัง Synergy หรือทำงานเป็นทีม Teamwork เจ็ด ลับเลื่อยให้คม Sharpen the Saw คือการพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ แนวทางส่งเสริมและพัฒนาผู้ตามให้มีคุณประสงค์ ผู้ตามที่มีวัตถุประสงค์ หนึ่ง การดูแลเอาใจใส่ เรื่องความต้องการขั้นพื้นฐานของมนุษย์ให้กับบุคลากรเป็นธรรม สอง การจูงใจด้วยการให้รางวัลคำชมเชย สาม การให้ความรู้และพัฒนาความคิด โดยการจัดโครงการฝึกอบรมสัมมนาและศึกษาดูงาน สี่ ผู้นำต้องปฏิบัติตนให้เป็นแบบอย่าง ห้า มีการประเมินผลการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง หก ควรนำหลักการประเมินผลงานที่เน้นผลสัมฤทธิ์มาพิจารณาความดีความชอบ เจ็ด ส่งเสริมการนำพุทธศาสนามาใช้ในการทำงาน และแปด ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้ตามนำหลักธรรมาภิบาลมาใช้ในการปฏิบัติงานอย่างจริงจัง ขอจบการนำเสนอเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ อ่างเก็บน้ำแม่ยาว ที่ตั้งของโครงการ บ้านลุ่ม หมู่ที่สอง ตำบลแม่สัน อำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปาง พระราชดำริ เมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ ได้มีราษฎรในเขตตำบลแม่สัน อำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปาง ได้ขอพระราชทาน พระมหากรุณาธิคุณให้ทรงรับโครงการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำแม่ยาวไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สำนักราชเลขาธิการ ได้แจ้งให้กรมชลประทานดำเนินการศึกษาความเหมาะสมในการก่อสร้าง ซึ่งกรมชลประทานได้ดำเนินการแล้วมีความเหมาะสมที่จะดำเนินการเอง สำนักราชเลขาธิการจึงได้นำความความกราบบังคมทูล พระกรุณาธิคุณ ฝ่าละอองธุลีพระบาทแล้ว ทรงโปรดเกล้า รับไว้เป็นโครงการในพระราชดำริ ตามหนังสือสำนักราชเลขาธิการที่ รล ศูนย์ศูนย์ห้าทับหนึ่งห้าห้าแปด ลงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง วัตถุประสงค์ของโครงการเพื่อสามารถช่วยเหลือพื้นที่เพาะปลูก หน่วยงานรับผิดชอบ สำนักชลประทานที่สอง กรมชลประทาน ประเภทของโครงการจัดหาน้ำเพื่อการเพาะปลูกและอุปโภคบริโภค สรุปการของโครงการ วางโครงการจัดหาแหล่งน้ำโดยก่อสร้างอ่างเก็บน้ำในเขตพื้นที่อำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปาง เพื่อเป็นแหล่งน้ำต้นทุนสำหรับช่วยเหลือพื้นที่เพาะปลูกและอุปโภคบริโภค ผลการดำเนินงานตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบัน ได้รับงบประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ก่อสร้างอ่างอ่างเก็บน้ำจากกรมชลประทาน โดยการก่อสร้างทำนบดินและอาคารประกอบอ่างเก็บน้ำแม่ยาว ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ระบบส่งน้ำอ่างเก็บน้ำแม่ยาวฝั่งซ้าย สามพันสองร้อย เมตร ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ดาดคอนกรีต เหมืองสายใหญ่ ฝั่งซ้าย อ่างเก็บน้ำแม่ยาว ในการอุปโภคบริโภค ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ระบบท่อส่งน้ำสายใหญ่ฝั่งซ้าย อ่างเก็บน้ำแม่ยาว สำหรับในการอุปโภคบริโภค ขอบคุณครับ